ไผมาบริจาคเนาะยายพ่อเนาะ
เออบ่บ่มีไผมาบริจาค
โอ้
มันคนจนหลายว่าน่ะ
โอ้แต่ว่าเผยแพร่เพิ่นอยู่เนาะ
เผยแพร่อยู่
โดยก็มี อ่าสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยมาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะสาวนวลก็สิเข้าไปหาทางอ่าญาพ่อเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็แนะนำสาวทาวนวลมื้อนั้นก็ค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าอยากให้ทางอ่าสาวนวลนี่ถ่ายคลิปถ่ายทำลงไปเนาะ เพื่ออยากอ่าอยากให้มีญาติโยมหรือว่าอ่ามีออกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าเพื่อว่าจะช่วยสู้เพิ่นได้เนาะพ่อพี่น้องเพื่อว่าบ่ซักซ้าเสียเวลาเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยก็สาวนวลก็มาถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ยถ้าว่าหลายผู้หลายคนเห็นแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดอ่าเข้ามาติดตามเนาะพี่น้องเนาะโดยเพื่อให้มีคนเข้าช่วยหรือว่าอ่าบริจาค
ก็ทางเพิ่นก็
เข้ามาเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดยอ่ะจังใดก็เข้าไปหาทางญาพ่อเพิ่นเลยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โอเคพ่อพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ทางสนวนก็เดินทางมาที่วัดบาอารามพ่อพี่น้องเนาะ สถานที่ที่เพิ่นอยู่อาศัยเนาะพ่อพี่น้องเนาะสนวนก็สิถ่ายวิวให้เบิ่งก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย โดยนี่ก็คือทางเพิ่นอยู่จักองค์เนาะหรือว่าแนวใดเนาะพ่อพี่น้องเนาะ สบายดี
ฮะ
สบายดี
เออๆๆ
โดยอ่าอันยาเคยอยู่บ่แบบนี้ มีคนมาสัมภาษณ์อยู่บ่
ก็บ่ทันมี
โอ้บ่ทันมีเนาะ
อืม
อันนี้คือบ้านหยังเนาะอันยา
บ้านดงมะแงวนะ
โดยบ้านดงบักแงวอ่าเมืองหยังเนาะ
เมืองอุทุมพรนี่
โดยแขวง
แขวงสะหวันนะเขต
โดยอ่าอันยานี่คือว่าอยู่นี่ประจำบ่
อยู่นี่ประจำ
โอ้โดยอยู่จักปีแล้วอันยา
หลายปีแล้ว เป็นแต่สิบกว่าปีแล้ว
โอ้โดยโดยคือว่าวัดบาอารามนี่คือว่าสร้างขึ้นกับอาญาเองแม่นบ่
แม่นละ
โอ้โดย
อันเฮาแจกนี่แต่แต่ครูอยู่นี่แต่ก่อนบ่ทันมีเฮาแจก
โอ้โดย
บ้านนี้ได้มาตั้งเสาขึ้นบัดนี้
โดย
แล้วก็เฮ็ดอันนี้ขึ้น
โอ
ได้ส่ำนี้
้ โดยโดยโดยก็คือว่าเนาะก็คือแบบอยู่คนเดียวแต่ว่าจัวน้อยจัวน้อยบ่มีบ่เนี่ย
บ่บ่มี
อื
ตัวน้อย
มหรือว่าจั่งใดคือว่าบ่มีแบบจัวน้อยจัวน้อยอยู่นำ
จักแหละมันบ่มีนี่ล่ะ
โอ้บ่มีไผบวชนำบ่
บ่มี
อ๋อโดยโดย
มีก็บวชก็เขาเฮ็ดแก้บ้าแก้เพียงไปหั้นนะ บวชบ้าบวชหยังบ่สึกไป
โดยโดย โอ้แบบบวชชั่วคราวแล้วก็สึกลาออกเนาะ
เออ
โดยโดยโดย คืออาญานี่อายุจักปีแล้วอาญา
หกสิบห้าแล้ว
โอ้หกสิบห้าแล้ว โดยก็คือมื้อนี้น่ะให้ทางแม่ออกมาสัมภาษณ์นี่คืออาญาอยากให้ช่วยแบบใด
อยากให้ช่วยกำแพงนี่นะสร้างกำแพงวัดนี่นะ
โอ
อยากให้ช่วย้กำแพง แล้วก็ต่อไปก็คือประตูโขงนี่ก็ยัง
โดย อยากได้กำแพงแล้วก็ประตูโขง
ประตูโขง
โอ้โดยโดยที่ยังบ่สมบูรณ์แบบเนาะ
ยังบ่สมบูรณ์แบบ
โดยโดย
สมบูรณ์แบบ อันนี้นี่ยังบ่สมบูรณ์แบบปานใดนี่คือว่านี่นะ
โดยโดย
ลูกติ้งลูกจ้างหมู่นี่ก็บ่ทันมีนะ
โอ้โดย
มันมันจะคักแท้
ถือว่าสมบูรณ์แบบนี้ต้องคั่นแม่นบ่
อันใด
ต้องใช้ลูกติ่งแม่นบ่
เออเจ้ามันก็ใส่อยู่แล้ว
โอ้โดยโดยโดย
มันก็ใส่ ใส่ลูกติ่งนี่นะ
โดยโดย
อันนี้ยังบ่ทันได้คือว่านี่นะ
อื ม คือย่าอยากให้ทำคลิปทำหยังลงไปเผื่อมีญาติโยมเพิ่นบริจาคเข้ามาเนาะ
เออ
โดยโดยโดย
ลางเทื่อมีผู้บริจาคเข้ามา
โดย
สร้างวัดสร้างวานี่นะ
โดย อยากได้ให้มันแบบถาวรแล้วก็
เออ
งามแน่เนาะมันก็คือว่าแหละมันก็ถ้าสิเปล่าว่างแบบนี้ก็งัวควายเข้าสิบ่ย่า
ให้มัน เอองัวควายเข้าแล้วนี่
โด
นี่
โดยโดย
งัวควาย
ก็คืออันตอนกำแพงนี่ไล่มาจากไสสาแถวๆนี่
มันพวกบริจาคแต่ก่อนนะแต่ก่อนพูด
โอ
แต่ก่อนนะครู้บ่มีนะ
โดยโดยหลายปีผ่านมาแล้ว
หลายปีผ่านมาแล้ว
โอ้โดยโดย
พวกสร้างแต่ก่อนนะครูบ่ได้เห็นเขา
โดยเพิ่นเพิ่นจากไปแล้ว
เพิ่นจากไปแล้ว
โดยโดย อืมก็คืออยากได้แบบ อยากให้ช่วยเนาะถ้ามีผู้จิตใจเมตตา
เออถ้ามีผู้ มีจิตใจใส่ศรัทธาเนาะ เออก็ให้มาบริจาค สร้างวัดสร้างวานี่นะ
โดย
ให้มันรุ่งเรืองแน่ให้มันงามแน่ นี่แล้ว
โดยโดย อยากให้เบิ่งงามแน่เนาะมาตรฐาน
เออ
แบบอยากได้กำแพงแล้วก็อ่าประตูทางเข้าวัดพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เออ ประตูทางเข้าวัด
โดยโดย อืม ก็คือแบบอ่านำบ้านนี่ก็คือแบบว่าญาติโยมเพิ่นก็ คนจนหลายเนาะ
คนจนหลาย
โดยโดยก็บ่ค่อยมีไผมาบริจาคเนาะยายพ่อเนาะ
เออบ่บ่มีไผมาบริจาค
โอ้
มันคนจนหลายว่าน่ะ
โอ้แต่ว่าเผยแผ่เพิ่นอยู่เนาะ
เผยแพร่อยู่
โดย ก็มีอ่า ญาติโยมสมทบเข้ามาหลายอยู่บ่พระอาจารย์อันน่ะอาญา
ก็มีอยู่
โอ
มีก็บ่ห้ลายปานใดแหละ
โดย เก็บได้ประมาณเท่าใดแล้ว
ก็บ่หลายแล้วว่างเงินกีบเฮาก็ห้าล้านนี่ละ
โอ้ โดยบ่ฮอดบ่ฮอดหมื่นเนาะ
บ่ฮอดหมื่น
โดยโดยโดย
แต่กี้ก็เพิ่นว่าเว้ากันอยู่ว่าสิเฮ็ดนี่แหล้วมันหาเงินบ่พอว่าเพิ่นเว้ากัน
โอ
ซั่น้น่ะ
เว้ากับชาวบ้านบ่
เว้ากับชาวบ้านน่ะ
โดยโดย
อ่ามันได้หลายกว่าหั้นก่อนซั่นนะพ่อบ้านเว้านี้
โอ้
เลยอยู่อันนี้นะมันบ่ทันได้
โดยโดย ก็คือว่าแหละบ้านนอกของนาเราผู้ใดบ่มีก็บ่ได้บริจาคจั่งซี้เนาะ
เออ
โดยโดยก็คือว่าแหละแต่ละครอบครัวก็อึดข้าวอยากปลาเนาะ
เออ
โดยโดย คือเพิ่นก็หาได้ก็กินหาบ่ได้ก็คือว่าแหละ กินหัวมันหัวหยังไปจั่งซั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม อืม
ก็เลยแบบอ่าทางอาญาเพิ่นก็อยากได้แบบอยากให้วัดวาอารามนี่สะอาดสะอ้างแล้วก็เบิ่งดีดูดีขึ้นแหน่จั่งซี้เนาะย่าเนาะ
อืม เออ
โดยโดยก็ถือว่ามีอ่าปัจจัยต่างประเทศบ่อ่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะหรือว่าคนลาวเราก็ยินดีเนาะอาญาเนาะ
อืม เออ
โดยขอแต่ว่ามีจิตใจ
ยินดี เออ
ศรัทธา
ก็จะมีจิตใจใส่ศรัทธานะ
โดยโดย
มาบริจาค
โดยโดย
สร้างวัดนี่นะ
โดยอยากช่วยวัดวาอารามเข้ามาก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางสาวนวลก็ยินดีแล้วก็รับแล้วก็เอามามอบให้ทางอาญาเพิ่นเนาะ โดย
อืม
ก็คือว่าอั่นคนนี่แบบหรือว่าเพิ่นถือแบบมีสองอันนั้นบ่อาญา
อันใด
อันแบบนับถือศาสนาพุทธกับคริสต์บ่ในบ้านนี่
เออว่างนี่พูดไปแล้วนี่
โอ้
พูดได้
โอ้โดยโดย
อันนั้นก็เข้าอยู่เขาก็เข้าคิดอยู่ครับลางเทื่อก็เฮ็ดนำวัดอยู่
เอ้าแบบนั้นก็ได้บ่
ก็ได้เข้ามาอยู่นี่ด้านเฮาเฮ็ดอันนั้นอันนี้หั้นนะ
อ๋อ โดยโดย
นะได้อยู่
นึก นึกว่านับถือศาสนาคริสต์แหละ นับถือแต่อย่างเดียว
บ่
โอ
หาก้เห็นเขามาอยู่ เขามาวัดนี่นะ
โดยโดยเพิ่นก็เข้ามาอยู่เนาะ
เข้ามาอยู่
อ๋อ โดยโดยเว้าแล้วก็หมู่บ้านนี้มีแต่ศาสนาคริสต์แล้วก็ศาสนาพุทธบ่พุทธเนาะ
อืมศาสนาพุทธอืม
โดยโดยก็แบบว่ามีสองอย่างสองประเภทเนาะ
อืม
โดยโดย ก็คือประมาณจักร้อยหลังคาเรือนอาญาแถวหมู่บ้านนี้ได้บ่จักอ่าร้อย
คันรวมกันเบิดน่ะบ่หรือว่าหรือถือแต่พุทธบ่หรือว่า
โดยโดย
หรือว่าทางคริสต์นี่บ่
โดยรวมแต่นี่แหละศาสนาพุทธนี่ล่ะ
ก็ ก็หลายอยู่
โอ้ได้อยู่
เพราะว่า บ้านน้อยตัวนั้นก็แม่นเด้ตัวนั้น
โอ้
เขามาวัดนี่นะ
โดยโดยโดย
ถือถือพุทธมันหลายอยู่เด้
ก็ได้อยู่บ่ประมาณสองสามร้อยหลังคา
ว่าง สองร้อย สามร้อยนี่แหละ
โอ้ก็บ่หลายปานใดเนาะ
ก็บ่หลายปานใด
โดยโดยโดย ก็คือว่าแหละเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ทางเพิ่นก็คือเว้าแหละเนาะหมู่บ้านก็บ่ค่อยอยากเจริญปานใด ก็ทำมาหากินไปจั่งซั้นแหละชาวบ้านชาวเมืองก็เนาะ
เออเออ
ย่าเนาะ โดยก็เลยบ่อยากมีเงินบริจาคหรือว่า ทำนี่ทำหั้นนำบ้านนำเมืองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ครอบครัวเขาก็ อาจสิบ่รอดหรือว่าบ่มีอยู่มีกินประมาณนี้แหละข้าวน้ำซ้ำปลาก็อึดเนาะ อึดก็คือว่าความทุกข์ความจนนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
ก็แบบมาแต่ละเทื่อก็คือว่าแน่เนาะย่าเนาะทางนั้นก็คือพ้นสิฟ้าเนาะทางนั้น
อืม พระอยู่นะ
โอ้ทางเทิงพี่น่ะ
อยู่เทิง มันเวลามันลมแรงแล้ว
โอ
พระเข้ามาแล้วก็เปียก
้ โดยโดย แบบอ่าฝนตกแล้วก็ทั่งลงมาเนาะ
ทั่งลงมา
โอ้ มันก็สิเปียกหั้นแหละย่าเอ้ยพู้นน่ะ
อืม
อืมโดย ก็คือว่ามีแต่นี่เนาะพ่อพี่น้องก็คือว่า เขาเอิ้นอ่าอิหยังแหละสิมซ้ำนี่บ่ยังบ่มีนะเนาะย่าเนาะ
บ่มี
โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หอกองหอหยังก็ยังบ่มีเนาะ
หอกองก็ยังบ่มี
โดยโดย อาเนาะ ยังขาดหลายเนาะย่าเนาะ
ยังขาดหลาย
โดยโดย
อย่างอยู่ ยังขาดหลายอันหลายแนวอยู่
อืม โดย หอกองก็ยังบ่มีสิมก็ยังบ่มี ถ้าว่าอาย่านอนก็นอนอยู่ไสนอนเทิงพู้นบ่
นอนกุฏิน้อยตัวนั้นน่ะต่ำตัวนั้น
โอ้โดยโดยโดย คือว่านอนคนเดียว หรือว่ามีอ่าสะเมียนอันนั้นอยู่บ่
จักมันก็บ่มีปานใดละ <laughs> มีก็บางเทื่อมันก็ไปบ่บ่มาคือมื้อนี้น่ะ
โอ้ โอ้โดย
บ่เห็นเลยก็ได้
แบบอันเขาเอิ้นว่าสังกะหลอกกะลีหั้นแหละเนาะ
สังกะลีหั้นล่ะ
โดยโดยโดย
ไปๆมาๆนั่นน่ะ
อา อา เพิ่นก็มีพ่อมีแม่ล่ะว่าสังกะลีมีครอบมีครัวบ่
บ่มีครอบมีครัวเดะ
โอ้เพิ่นอยู่นำอาญาเลย
มี อืมเพิ่นมีแต่พ่อแม่
โอ
ยังอยู่น่ะ
้ โดยโดยโดย เพิ่นก็สิไปๆมาๆหั้นแหละเนาะ
ไปๆมาๆอยู่
แม่นแม่น เอ๊ะมันบ่แม่นมื้อนั้นบ่มื้อที่ทางแม่ออกมามื้อนั้นน่ะเห็นนั่นเพิ่นย่างนำนี่บ่
แม่นแล้วผู้นั้นแหละ
โอ้เพิ่นคล้ายๆคนบ่เต็มแน่บ่ย่า
เออบ่เต็มปานใด
โอ้โดยโดย <laughs> เนาะ ก็ขออั่นเพิ่นเห็นนั่นทางแม่ออกอยู่แถวนี้เพิ่นก็ได้ย่างมา
อืม
ก็สิว่าอ้าวคนมาแต่ไสเด้ว่าซั่นแหละ โดย ก็มื้อนั้นก็ทางอาญาเพิ่นก็แนะนำพ่อพี่น้องว่าอยากให้ถ่ายคลิปถ่ายทำลงไปเนาะเผื่อว่ามีญาติโยมต่างประเทศอ่าคิดอยากทำบุญร่วมทานเนาะญาเนาะ
มัน
อยากช่วยเข้ามาเรื่องนี่ล่ะคือแนะนำไปนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
อ่าก็ยังขาดหลายอย่างเนาะวัดวาอารามนี่ล่ะยังแบบบ่รุ่งบ่เรืองปานใด
อืม
โดยยังขาดเขินหลายอย่างอืมก็คือมื้อนี้เป็นวันศีลเด้อเนาะย่าเนาะ
ศีลศีลแปดมื้อนี้
โอ้ศีลแปดโดยโดยศีลแปดบ่ได้ติตอนแลงยังบ่ฮอดติจักโมงเดี๋ยวนี้
แปด เออพุ่นแหล้วอันสามโมงพุ่นละ
โดยก็ได้สองโมงกว่าสามโมงยัง
อืม
โดยอ่าก็สิประมาณนี้เนาะย่าเนาะ
เออประมาณนี้แหละ
โดยจั่งว่าจั่งใดก็เทื่อมีญาติโยมเพิ่นเข้ามาก็ทางแม่ออกก็สิมาอีกทีหนึ่งเนาะ
อืม
โดยโดยโดยก็สบายดีเด้อ
เออ
โดยสบายดีอ่ะทางสาวนวลก็สิไปเลาะเบิ่งบริเวณที่อ่าเลินวัดเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็สิให้เบิ่งสภาพแบบแบบใดแบบใดหั้นแหละเนาะโดย
เออ เออ
อ่าโอเคเนาะพ่อพี่น้องอันนี้ก็คือบัตรอ่าทางเฮียพอเพิ่นอยู่อาศัยเนาะพ่อพี่น้องก็คืออ่ากำแพงวัดนี่ก็เก่าแก่พอสมควรพ่อพี่น้องตั้งแต่หลายผู้หลายคนอยู่ตั้งแต่อาศัยอยู่นำวัดหลังนี้แหละเนาะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้แบบงามหรือว่าส่ำนี้เนาะก็สภาพอ่าตอนนี้ก็ทางอาญาเพิ่นก็ปลูกสร้างก็ดีแน่พ่อพี่น้องเอ้ยอันนี้คือกำแพงวัดเนาะแต่ทางเพิ่นก็อยากให้ได้ผู้พี่น้องทางนั้นเนาะทางนั้นยังบ่ได้หุ้มเลยพ่อพี่น้องเอ้ยโดยอ่ะเดี๋ยวสาวนวลก็สิอ่าถ่ายให้เบิ่งเนาะพ่อพี่น้องเนาะทางเพิ่นก็อยากได้อ่ากำแพงบาทและก็อ่าประตูโค้งเนาะพ่อพี่น้องนี่ที่ยังบ่มีพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ายังบ่เจริญปานใดเนาะก็คือว่าชาวบ้านชาวเมืองก็บ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยญาติโยมก็ได้จักผู้ใดสิบริจาคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางอ่าญาติโยมแต่ละครอบครัวก็อึดข้าวอยากปลาเนาะโดยนี่คือหน้าบัตรเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่คือหน้าบัตรเนาะหน้าบัตรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเพิ่นก็อยากได้อ่านี่ละประตูโค้งกำแพงบัตรก็ได้ส่ำนี้เนาะที่สาวนวลถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละพี่น้องก็ยังบ่แล้วบ่ทั่วปานใดดอกเนาะก็คือว่ายังสองผักขะบ่แล้วก็แล้วแต่ทางหน้าพ่อพี่น้องก็ยังบ่งามเนาะโดย กะข้างหลังก็กว้างเติบพ่อแม่พี่น้อง นี่ ชิมหอเกาะหอกองเพิ่นก็บ่ยังบ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าก็ธรรมดานี่แหละเนาะ นี่คือส่วนกำแพงสุดท้ายพ่อแม่พี่น้องก็คือสุดแล้วเนาะนี่ อ่า แต่บัดนี้ก็ยังบ่บ่ทั่วบ่ถึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยากอ่าอันนี้คือบ่อนกองหรือว่าวางกองไว้เพิ่นสิตีตอนเช้าตอนแลงมื้อวันศีลวันพระเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มันก็บ่มีหอแบบวางไว้หั้นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย อันนี้ก็คือแบบยังบ่ฮ้อบ่หุบพ่อแม่พี่น้องนี่ นี่เนาะ โดยสิสุดส่ำนั้นกำแพงเพิ่น หลังจากหันเพิ่นอยากต่อแต่นี่ไปพุ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ สุดพุ่นละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ดังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะข้างดังตั้งแต่พุ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะทางมือสาวนวลสี่เดี๋ยวก็ไปฮอดพุ่นแล้วเนาะทางหลังพุ่นพ่อแม่พี่น้องโดย พุ่นละทางทางหลังบัตรพุ่นละเนาะโดย อันนี้ก็คือ บ่อนเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องก็มีอ่าอาญาเพิ่นอยู่คนหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เพิ่นอาศัยอยู่ในบัตรเนาะ โดยก็มื้อนั้นก็เพิ่นก็ได้ว่าให้ทางสาวนวลนี่ถ่ายทำเบิ่งเนาะ ถ้าผู้ใดเนาะพ่อแม่พี่น้องช่วยชูเข้ามาหรือว่าอยากทำบุญร่วมสนทาน อยากช่วยอุปถัมภ์เข้ามาเรื่องวัดวาอารามก็ติดต่อทางสาวนวลได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ Facebook ไอ ดี ได้อยู่หน้าคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยสาวนวลก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้ทุกทุกท่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนละเล็กละน้อยสมทบกันเข้ามาโอนมาทีเดียวก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย อันนี้ก็ตั้งแต่ท้ายนี้พ่อแม่พี่น้องไปฮอดพูนพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยพุ่นละทางมอเตอร์ไซค์ไปพุ่นละเนาะ โดยอ่ะก็สิประมาณนี้ละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จังใดก็ อย่าลืมเข้ามาช่วยเพิ่น อ่าคนละนิดละหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อสมสร้างวัดวาอารามเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ วัดลาอารามก็ประมาณที่สาวนวลถ่ายวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งให้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยถ้าว่าเนาะอ่าหลายผู้หลายคนเนาะอยากช่วยทำบุญหรือว่าบริจาคเข้ามาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะทางสาวนวลก็ อ่า ติดต่อมาได้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็คืออ่า Facebook หรือว่า ไอ ดี เบอร์โทรอยู่หน้าคลิปเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็อย่าลืมเข้ามาบริจาคคนละนิดละหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะร่วมสมทบเข้ามาให้ทางเพิ่น อ่ามีกำแพงบัดแต่ก็ อ่าประตูโค้งแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็ยังขาดเขินหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยก็จังได้จังใดก็ช่วยกันเข้ามาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ก็สำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องก็ลาไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี